ต้องทำใจแน่จักหน่อยเพราะว่า กล้องอาจจะสวนกันค่ะพี่น้อง อืม มื้อนี้เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อเพราะว่าแต่สวนละสวนหอดมือแอบพุ่นละพี่น้องเลย ขอโทษขออภัยเนาะค่ะเนาะ ขอโทษขออภัย
สวัสดีครับสวัสดี พ่อพ่อแม่แม่ทางบ้านทุกท่านนะครับผมทำพิธีขอเงินฮางกับปู่จันนะครับ
สำหรับการ ใครเข้ามาแล้วอย่าลืม กดแชร์
บรรยากาศ เย็นๆในพี่นะ ครับผมวันนี้ก็มีทีมงานมากันหลายท่านนะครับผม
สิบงวดติดค่ะพี่น้อง
มาจากกาฬสินธุ์ก็มีนะครับผมพี่บุญธรรมอ่ะสวัสดีครับพี่บุญธรรมครับผม
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้มาทำอะไรพี่
มารอ
หึ
ปู่ปู่จันทร์จะทำพิธีขอเลข
ขอเลข
ครับ
ขอเลขอะไรพี่
เพิ่นว่าเป็นเหรียญเงินห้างสมัยโบราณไหมครับ
เหรียญเงินฮางสมัยโบราณ
ครับ เพิ่นเคยเพิ่นบอกว่าเคยให้โชคให้ลาภมาติดต่อกันหลายเทื่อแล้วนะ
พี่ว่าสิบงวดนี่จริงไหม
ผมก็เชื่อนะ ผมก็เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันครับแต่ผมก็เชื่อปู่อยู่ครับ
โอ้ อืม
ครับ
สิบงวดเลยเหรอครับ โอ้
ไม่ธรรมดาเนาะ
พลาดไม่ได้ เราอันนี้ก็เป็นครั้งแรกเราเหมือนกันเนาะพี่บุญธรรมเนาะ
ครับครับ ใช่ครับมาครั้งแรก
เดินทางมาจากไหนครับผม
กาฬสินธุ์ครับ
กาฬสินธุ์
ครับ
โอ้โห ใจเอาจริงๆนะพี่เนาะไปเราไปร่วมงานกัน
ครับ
ไปน้ำกันกับทีม
นะครับเนาะ
เดี๋ยวปู่กำลังจะทำพิธีแล้ว
งานค่ะ
โอเคครับผม
ปูบัญชีพิธีแล้ว หลังจากนี้ก็สิไปต่อกุฏิเฮียนอีกพี่น้องเตรียมตัวค่ะ
สี่ไปไปไป ครับผม วันนี้วันนี้ไลฟ์สดแบบยาวๆนะฮะเสร็จจากที่นี่เสร็จปุ๊บเราก็จะไปไลฟ์สดที่กุฏิเฮียนนะครับ สิบงวดนะ <laughs> ใช่ไหมปู่
ของแท้เลยเสีย
ของแท้เลยเหรอปู่เดี๋ยวนะผมตั้งขากล้องดีๆก่อน คือ <laughs> ปู่
ครับ
ไอ้อะไรนะไอ้เงินฮางเงินอะไรนี่คือที่เขาซากันนี่สิบงวดนี่จริงไหม
แม่นครับเงินห้างเป็นเงินสมัยเก่าดิ
ครับ
ครับ
อู้สิบงวดเลยเหรอปู่
ครับคิวค่าก็ตาก
ฮะคิวก็ตา
แม่นครับ
ว่า
โอ้
คักคักปานหยังนี่ครับ
อืม
คิวครับก็ตาพะนะ
ครับที่บรรษาหาบลือเพิ่นว่า
ถ้าไม่ฮักนี่ไม่พาทำเลยใช่ไหม
ว้ายบ่แหละบัดนี้มามาบัดนี้สิพาเฮ็ดอันนึงอันนอบัดนี้
บ่ โอ้
โอ้
ไปไปไป
จำพ่อ สิเอาเงินห้างค่ะพี่น้อง
เงินห้างนะครับ ห้างครับ
เงินห้างเด้อพี่น้องเด้อเงินห้าง โอปอเอาลงอีกจักหน่อยได้บ่เจ้า
ไม่ยัง
เอาลงอีกจักหน่อยได้บ่เจ้า
เอานี่จะมาอยู่ตรงกลางนี้
ที่บุญธรรมเข้าใส่ล่ะ
ได้อยู่ครับผมได้อยู่ได้ได้อยู่
เต้เข้าได้บ่เออเอา
ว่าสิบงวดติดนะโอ้โห ตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่าสิบงวดนะผมได้ยินเจ๊ตังพูดอะนะ
ครับ
สิบงวดผมก็เลยต้องถามปู่
บ่มีพลาดบ่ครับสิบงวด
บ่พลาดเลยครับ
ไม่พลาดเลยเหรอปู่
ถ้าเพิ่นเที่ยงเทศแต่แต่เพิ่นไปมาเฮ็ดนี่ครับเนี่ย
บ้า
นี่ครับ
โซ่ได้อยู่บ่ครับ
อันเอาลงมาแล้วครับเพิ่นลงไปอยู่ในน้ำถ่ายเฮ็ดเขียนเป็นตัวงามๆให้แล้ว
อ๋อลงไปแล้ว ครับ
ฟังเด้อพี่น้องเอ้ยสิบงวดติดพะนะพี่น้อง งวดนี้เป็นงวดที่สิบเอ็ดสามตัว เอากระดาษอยู่บ่ปู
เอาผมมาไว้กันเลยครับ
นั่นแหละเจ้าถามเจ้าไปเอามา
<laughs>
เดี๋ยวอยู่น้ำเบิกทรัพย์คนเดียว
โอเคเราน้ำเบิกทรัพย์ตรงนี้นะ
เอาเสร็จจากเงินฮางนะครับ เดี๋ยวเราไปกุฏิล้างต่อนะครับผม
กุฏิเฮียน
เออเออกุฏินี้
โอ้ย
กุฏิเฮียน
เบาซะ
ถึงเลยนะ
อยากพูดก็พูดผิดซะนี่เนาะ
อยู่ไก่ข่อยว่าเจ้า
กุฏิ
แมนอยู่
ครับ
เจ้าใส่อหย่างนี้
ก็นุ่งสินฉันเต้าจังสีว่าหูจักสินบ่
นะคะ เอฟ ซี
เออ เป็นคุณลักสตรีเนาะมือนี้เนาะ
พี่น้องเริ่มมาขอโชคลาภ
ไอ้โชคใช่เห็ดข่อย
แล้วพี่บุญธรรมมาสิเดี๋ยว
เดี๋ยวเฮามีเฮามีมือพิมพ์อยู่ดอก
ทำแล้วของจะแล้ว
เงียบๆครับเด้อ
เงียบเงียบ
อาจารย์กำลังจะทำพิธีแล้ว
บ่เกี่ยวบ่แม่นนะครับโซ่เลย
ครับ
คันบ่คันเด้อด้วย
อันโทรมาหยังอ๋อม บ่
คือหอนดีกว่าเด้อ อุ้ยแกนเลย
พูดมองปักตั้งคุณกูตั้งกลางเลยโอปอปัก
ครับอันนี้ครับ
ได้บ่
ก็ไปปักที่ข้างนอกให้เขาจะฟังที่เอ็ดดอกเด้อ บ่บ่ว่าที่ไหนเจ้าเจ้าที่จะทานเด้
เอาแล้ว
เราต้องขอเพิ่นก่อนเปิดก่อนบัดนี้ อ่าใครผู้ใดเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ กดแชร์ด้วยกันนะคะ
เออมาหยังของเงินห่างบ่
เงินห้าง
เงินห่าง
เงินห้างสมัยเก่าสมัยโบราณ ได้สองร้อยสี่สิบสองปี
เงินห่างสองร้อยสี่สิบ
กุฏิกะล่าง
กุฏิล่างบ่
จาก
กุฏิล่าง
กุฏิล้าง เพี้ยนถ้ามาถ้ามาถ้ามามุมนี้คือเพี้ยนเลยอะนะ กุฏิล้าง
เฮาละใครแน่
เออ
อืม เงินห้างนะ
จากเงินห้างกลายเป็นเงินห้างนี่ทีของแท้อีหลี
เอฟ ซี ว่าคือเคยเห็นแต่กุฏิเฮียน บ่เคยเห็นกุฏิห้างจังเที่ย
อืมอยู่ที่ห้างที่
ถ้ามามุมนี้คือเพี้ยนเลยนะ
มันมันก็สิไปกดกดห้างอยู่ดิ
อืม
เดี๋ยวรอถ้าจุดแล้วกันครับจังยาว
เริ่มถ่ายทอดสดข่อยยังบ่ทันได้
<laughs>
มาแตะบักไก่
สร้างบ่ทันแล้วก่อน
ลืมกด
อืม ซึ่งกดนะ ถ้าอยู่บ่แล้วก่อน
เว้าจนบอกหลายลืมกด
อืม
สะกิดหมู่อย่างนี้สิ
เออ
อืม
สะกิดหมู่อย่างดี
ปิดหมู่ยาแต่หมู่บ่กดได้ติ
อืมของก็ของมันบ่กด
ห่วงเพื่อน
นี่แหละเขาเรียกคนดี ปูเฮ็ดจังซี่มาเขาจักงวดก็ปูเขาจักงวดแล้วก็
ก็ บ่คิดว่ามันมีหลายช่วงครับ มันเฮ็ดเป็นช่วงเป็นช่วงไปครับแต่ละช่วงก็หลายงวดเติบอยู่
บ่
ครับ แต่ว่าคัน
สูงสุดเท่าไหร่ปู
ครับแต่คันบ่อีหลีก็บ่ค่อยเฮ็ดปานใดเดะ
บ่
ครับ คันบ่ฮักอีหลีบ่เฮ็ดเดะเนาะเสี่ย
โอ้ ครับผม
เบิดเท่านั้นบ่
ครับ เขาซากันว่าสิบงวดนี่ใช่ไหมปู่
คันเป็นเงินห้างคันคันเป็นของอีหลีรอกันห้วยก็ก็บ่พลาดนะครับเสี่ยเป็นจั่งซั้น
อืม แต่ว่าต้องของแท้
สำคัญ แม่นครับแต่บ่ได้เราก็แท้อย่างเดียว
ครับ
ครับเป็นจั่งซั้น
เอาเอาให้แท้เลย
แม่นครับแท้บ่แท้ก็ต้องแท้ตั่วมันเราเกิดบ่ทันเดะ
อืม ครับ
บ่บ่เคยเห็นเที่ยก็สิแม่นซั้นตั่ว
แต่รุ่นพ่อรุ่นแม่เฮาก็สิบ่แท้อยู่บ่เนาะ
ครับจั่งว่านั่นแต่ว่าคันผมจับเบิ่งคันมันบ่คือของแท้ผมก็บ่เฮ็ดเดะ
บ่
ครับแต่ว่ามันคืออยู่นะ
โอ้นี่คืออยู่แม่นบ่ค่ะ
อืม
แม่นครับคันบ่คือผมก็บ่เฮ็ดเดะคันบ่บ่ใกล้บ่เคียงบ่มีฤทธิ์มีเดชอีหลีก็บ่บ่เฮ็ดว่าทั่วไป
โอ้
ครับ
ครับแต่มันมี
คือปูปูซื้อได้อยู่เนาะ
แม่นครับผม
อืม
คือจั่งแม่เอาให้จับมื้อนั้นล่ะอันใดเรียกเบิ่งหั้นล่ะ
บ่ บ่
อันจับเบิ่งนั้นอันนี้คือสีคือคือกว่าหมู่หั้นน่ะ ครับ
อืม
เป็นจั่งซั้น
ก็เลยว่าเฮ็ดได้
แม่นครับคันบ่คันมันบ่ต้องกันอีหลีผมก็บ่รับปากเฮ็ดเดะ
บ่
ครับบ่เชื่อถามเสี่ยเบิ่งโลด
ครับผม
เป็นจั่งซั้นต้องต้องอีหลีจั่งสิรับปากเฮ็ดให้
ค่ะ
ครับเป็นจั่งซั้น
เคยเขาต่อจักงวดก็ครับปู่
เก้างวดสิบงวดก็เคยมีอยู่ครับผมมันก็เข้าสองตัวแด่สามตัวแด่แหละครับ
อันเดียวนี่บ่ค่ะ
เพราะมัน ครับ
เงินห้างเหรียญเดียวนี่สามารถเฮ็ดได้จักงวดจ้ะ
เก้างวดสิบงวดนี่ได้อยู่แล้วล่ะครับ
โอ
ได้อยู่แต่ว่าคันมันดังหลายๆก็มันก็มันตั้งเป็นดอกคันดังหลายปั๊บแม่นห่าโลด
้ แม่นหลุดเลย
แต่มันเป็น แม่นครับจักเป็นจั่งใด้
โอ ยสาธุขอให้เข้าเด้อ
มันต้องเป็นจั่งซั้นคันบ่ดังมันก็พอได้ไปเรื่อยๆอยู่คันดังปั๊บแม่นห่าโลดจักเป็นจั่งใดบ่ว่าไผก็ช่างว่าทั่วไป ครับ
อืม
ก็ก็ผมสิว่ามันเป็นช่วงเป็นช่วงอะที่คือฮอดเก้างวดสิบงวดปั๊บมาต่อไปมันมันดังครับมันก็หลุดโลด
อืม
ครับเด่นไปใหม่เรามาบอกต่อกันถูกไปอีกก็ดังขึ้นไปอีกก็หลุดอีกจั่งซี้ครับเป็นลักษณะนั้น
ครับผม
มันสิต่อยอดยาวๆเป็นซาวงวดสามสิบงวดนี่เป็นไปบ่ได้ดอกคันมันมันดังแล้ว จักมันเป็นจั่งใด เฮาก็บ่เก่งเท่าผู้เพิ่นออกคือว่านั่นล่ะ
ใช่อยู่ครับ <chuckles>
<laughs> ครับเป็นจั่งซั้นคันเก่งเท่าผู้เพิ่นออกไคอยู่คันบ่ทันดังหลายก็มันก็โอกาสเป็นไปได้มันก็หลายโอกาสมันสิมาครับโอกาสสิถูกก็หลายว่าต่อไปคันมันบ่ทันตะดังคันมันดังไปแล้วห้วยโอกาสหลุดก็หลายคือกันแหล้วครับบัดนี้
ก็ อืม
แล้วล่ะบ่ครับสาธุสาธุสาธุ
ตรงตรงอยู่แต่ว่า
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสักเคกาเมจารูเปคิริสิขรตเตจันตริเควิมาเน ทีเประเทจะคาเมตรุวนาคาหเนเคหะวันทุมมิหิเขเตน โอมาชยันตุเทววริสเมยขะคันธพนาคารเตสันตาสันติเกยังมุนิระวะจนังสาตโวเมสุนันตุ พุทธสวนาการโรอายัมมทันตัง ธัมมสวนการโรอายัมมทันตังสังฆสวนการโรอายัมมทันตัง นะมะพะทะจะภะกะสะอุอังอาจะพะจะสุอุพระนังพระหันติเกสานิมนมาเกสานิมนมา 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 ลูกหลานขออาราธนานิมนต์เจ้าที่เจ้าทางที่สิ่งสถิตอยู่สิ่งอยู่สิ่งสิ่งนี้หรือแดนแดนนี้หรือภพภพนี้หรือดินพื้นนี้ก็ขอให้ลงไปอยู่ในขัน เขียนเป็นตัวเลขงามๆขอให้ลูกหลานได้นำไปแลกได้นำไปเปลี่ยนให้เป็นเงินปัจจุบันนะท่านด่วนก็ขอเบิกทรัพย์สินสลิงข้านจากดินตานี่ก็ขออาราธนานิมนต์ลงไปอยู่ในขันด้วยสาธุสาธุ จุ่มสองเสียมหน่อยเนาะ เอโส ปะพะโล กัง สัพปัญญาติโส โส พันนาเยสังสุโม ปัจจโย กัง บุญญาภาโล ปัสสะยังเอกังสัมมายัง เอสุ ภานี สัจจะเทวดา ตัง อุกมังสุจิตัง เอกาโส มิ สังอาวา สุทินา โหนตุ สาภารันเจ เทวดา ตัง ปุริมาตัสสโย สุโธ ตัง สัจจสังฆังอุปาทายัง เส โท สุเมน เสวนา ตัง กุมภายาโก เอตัสโส สุรันโจ เอสา ยัง ภูมานิวายัน อันตาริเค สัทเทวตังสัพพังมะกัง สุสาโอ เมโท สุยัง อาจาทารังเยตมังคารันตัง เอตุกัง อุภารันโตสัพพโม โส มี สันตึง ปัจจยังเกสังสุโม ปัจจโยเตพิญญาโย สุโม สังโว สุภารัญโจ เทวดาโต สาภาโล มี เอาละเสีย
อือฮึ
เอา
อืม
โอ้แตกจากกันครับ
โอ้ผมไม่ต้องยกก็ได้ปูบอกก็ได้ครับผม
ปู
ตัวนี้แตกจากกันเลย
ปูบอกเลยครับตัวไหนเนี่ย
เออ
ครับมันเข้าหยอกกัน
ครับ
แตกจากกันเลยขาดคอหลาหยอกแห้งเลย นะครับมันเป็นเพราะตัวนี้มันแตกเอาขาดอะไรกันไปตรงนี้แหละ
ครับ
มันบางเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวตัวตัวมันตีกันกัน มันเป็นขอดขอดที่เออมาจวนเนี่ยมันขาดนี่แหละ
อ่า เป็นตัวไหนครับปู่ครับ
ตัวไหนครับตัวไหน
เดี๋ยวครับบุญกันด้วยที่หน้ากันเด้อ
อยู่ไสน้อ
ให้ปูเป็นพิจารณาก่อนแป๊บนึงนะครับ
ปู่จันนะคะทำพิธีเสร็จแล้วนะคะ เอฟ ซี
หน่วยคือที่เจ็ด แต่ที่เจ็ดยังละเสียป่ะเนี่ย ก็ที่เจ็ดสามตัว เจ็ดสามเก้าละเสียกันผมตีเด้อ
เจ็ดสาม
เจ็ดสาม
เจ็ด
เก้า
เก้า
สามเก้า
แม่นครับ
เก้าเจ็ดสามหก
เอาที่ปู่ตีนั่นแหละครับผม
ครับเจ็ดสามเก้าเพราะว่าตัวนี้มันแตกจากกันนี่
สามหกเจ็ดสามเก้านะคะเอฟ ซีค่ะ
ตีเป็นเก้าก็ได้ว่าทำไปเป็นหกก็ได้ว่าทำไปเนี่ย
เจ็ดสามเก้านะครับ
ครับ
กันเจ็ดสามหก
ครับ
เจ็ดสามเก้า
เพราะตัวนี้มากกว่าในตัวนี้หน่อยนี่ ครับแต่ผมตีเจ็ดสามเก้าว่าทำไป ครับพิจารณาเอา
สามเก้านะครับ
ครับเดี๋ยวผมต่อตัวนี้ให้กันกันมันขาดไปกันยกแข้งไว้แตกคู่กันเลย
ปูบอกชัดๆตัวใดค่ะปู
เจ็ดสามเก้าครับผม
เจ็ดสามเก้า
แน่นครับ
เจ็ดสามเก้า
ครับ แล้วตัวตัวมันแตกไปกันกัน แตกขอรอกันเดี๋ยว ดูมาเถอะเอาอะไรไป ตัวนี้มันแตกไปกัน เนาะแหงงอกแหงไปห้าง เยอะแล้วครับผมก็
เจ็ดสามเก้านะปู่เนาะ
ผมทำผมเจ็ดสามเก้าแล้ว
กันเจ็ดสามหกนะปู
ครับ
ได้แล้วนะคะเอฟ
นี่ครับตัวนี้มันแตกกัน
ซีสำหรับตัวเลขที่ปู่จันทำ
ครับไม่เป็นไรแล้วครับปู่
ครับ
พิธี ได้เจ็ดสามเก้าหรือว่าเจ็ดสามหกนะคะเอฟ
ตาครวตาธรรมคารวตาสังฆคารวตาสิกขาคารวตาโสวจสาหังทานิปทาเจติคารวตังสุขังมหังสรังจามิวายคารวตังสุหังภมาโยติโหหังกาสังฆาคารวติตัง
ซี สาธุสาธุสาธุ
พุทธคารวะธรรมคารวะสังฆคารวะระวังขอคารวะคุณบิดาคุณมารดาคุณพระเจ้าครูบาอาจารย์มาตาปิตานังมาตาปิ ครับผมตีเจ็ดสามเก้าเราไป
เจ็ดสามเก้า
แมนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวปูเด้อกำลังเขียนอยู่ครับเดี๋ยว
เจ็ดสามเก้าร่องเจ็ดสามหก
แมนครับ
ตัวกันพี่น้องค่ะใจเย็นๆค่ะ เดี๋ยว รอลงพิมพ์แป๊บหนึ่งค่ะ
ครับเราลงพิมพ์กันเด้อ
จ้ะรอลงพิมพ์ก่อน
แต่ว่าเจ็ดงามงามดอก
เจ็ดงามบ่ค่ะ
ครับเจ็ดอาราบิกงามอยู่ เจ็ดงามงามนี่ครับนี่ตัวนี้ เจ็ดสามเก้า โยกแข้งเราแตกอยู่กันเบิด
อืม
มันบางถ้าแม่นเทียนนั่นซุ่มเทียนนักบาทพอจังซี่
อ่า
ชุ่มเหลี่ยมใหญ่ค่ะ
ไม่ได้กินหนา
ไม่มีแข็งหนาดี
อันนี้มันบ่หนาแล้วได้ได้ได้แล้วมันก็ไหลไป
ปูหันมาทางนี้นะคะ
ครับผม
ปูได้บ่ค่ะปู
เจ็ดสามเก้าครับผม
เจ็ดสามเก้านะครับ
เจ็ดสามเก้าแต่ทีร่างมันหายมารักษากับพิจารณาพวกเรา ทุกอย่างเป็นไปได้ว่าทำไปแนวมันบ่มีหัก
ค่ะ
ครับเดี๋ยวถามลงพิมพ์จังหน่อยกันเด้อ ลงพิมพ์กำลังพิมพ์อยู่
เรียบร้อย ตรงนี้ครับ
ลงพิมพ์เสร็จแล้วค่ะ
ครับผม
เอาพี่น้อง เอฟ ซี
ครับเด้อเอา
เตรียมแคปหน้าจอ
ครับผม
โอ้สวย
ครับ อ่า
ชม
บังหน้าปูอ่าครับไม่ที่บอกครับ
ปูจันทร์นะคะ
อ่าครับ
ตัวเลขในงวดนี้นะคะทำพิธี
อ่าครับไวเดอร์
พิธีจากเงินห้างบอก
ครับจากเงินห้างครับผม
ไปบอกว่าถือพี่น้องเลย ไปย่านว่าพิษว่าห้าง
เงินห้างครับ
สองตัวปูมักตัวใดจ้ะสองตัว
ผมกับผมได้สามตัวตัดเอาเลยครับตัดอันนี้หันละ
เลยเนาะจับหมุนเลยแมนแมนบ่ค่ะ
ครับผมตัดหมุนเอาเลย
เจ็ด
เจ็ดสามเก้านะครับ
ครับถ้าพูดตีแม่นแม่นอันเล่าเด้ที่ผมทราบเด้อตีแม่น
อ๋อ
แม่นครับ
เบิกทราบว่าเอา เจ็ดสามเจ็ดเก้าแล้วก็สาม
สรุปแล้วนะครับ ปูจันเป็นทำพิธีขอนะครับ กับเงินหางนะครับ
ตัดเอาเนาะในนั้นเนาะ
ตัดเอา
สามเก้านะครับ ตัวกันคือเจ็ดสามหกมีสองชุดแค่นี้นะครับ
เอาตั้งใดพันไตครับผมอ่ะครับผมว่า
เจ็ดสามเก้านะครับ
แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ
ปูจันทำพิธี ด้วยเงินห้างนะครับ
ครับเอาของแม่เขาตัดเดมูมาครับมาเอา คักเลย อ่าครับผม
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะ
ครับเป็นเพียงแนวทางเด้อ
จะลืมตัดสองตัว
ครับนี่เป็นตัดสองตัวน้ำ
นะอาจารย์หันโอ๊ยปูหันทางอีกจักหน่อยนะครับ
ครับเอา
เอาแคปหน้าจออีกครั้ง
ขอให้แคปก่อน
ทางไลฟ์สดนะครับ ตัวเลขอาจจะไม่ชัดเจนนะครับ เอาสมมติปากกามาเตือนไปด้วยครับเด้อเจ็ดสามเก้าตัวกันเจ็ดสามหกนะครับ
ครับ
ตัดเอา อาจจะเป็นเจ็ดเก้าก็ได้เจ็ดหกก็ได้อย่างนี้นะปู่เนาะ
ครับตัดแต่วนไหนหันละ
ครับผม
แต่เลขสวยเนาะปูเนาะ
ครับงามอยู่ครับเพิ่นลงไปเทียนให้ยี่ดอกมา
ครับ
อืม
ผู้เทียนมันต้องได้สวดสามสี่บทเพิ่นไอ้บทเดียวแล้ว
ครับ
โอ้
ผู้จันมักบ่ครับ
มากครับ
มาพี่น้องครับเนาะ
ครับ
เจ็ดสามเก้าเจ็ดสามหกนะครับพี่น้อง
ครับผมเอาขอบคุณปู่จันนะครับผม
ปูจันนะครับ
สำหรับแนวทางเนาะโอเค เอาได้แล้วนะครับ เอฟ ซี ครับผมเจ็ดสามเก้าเจ็ดสามหกนะครับเนาะครับผมเดี๋ยวคิวต่อไปเราก็จะไปกุฏิเฮียนนะ เอฟ ซี นะหลังจากเสร็จจากที่นี่เนาะ เอฟ ซี ก็เดี๋ยวอีกประมาณสักชั่วโมงนะ เอฟ ซี นะก็จะไปกุฏิเฮียนกันนะครับผมก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเอาเดี๋ยวคุยกับแอดการ์สักหน่อยเอาสวัสดีครับแอดการ์เราจะไปไหนกันต่อนะทีนี้
ไปกุฏิเฮียนครับผม
ไปกุฏิเฮียน
ครับ หลังจากที่ถูกมาสามงวด
เอา สามงวด
งวดนี้เป็น
ฮึ
เอาอย่างน้อยเนาะ
เฮ้ออุ้ย
อ่ะคืนนี้ ปล่อยชุดสามตัว
ชุดสามตัว
นะครับ เหมือนว่าสรุปก็ได้โค้งสุดท้ายก็ว่าได้ครับผม
อื ม
วันนี้คือวันสำคัญนะครับ
ครับผม
สองทุ่มได้แน่นอนสามตัว
โอเคทันอยู่นะครับเนาะโอเค
ทันครับผม
เดี๋ยวเดินทางกันต่อนะครับผมอ่ะ
ด่วน
เอฟ ซี ครับผมเดี๋ยว
ด่วนๆนะครับ ต่อไปจะเป็น
จะไปกุฏิเฮียนกันนะครับเนาะเดินทางจากนี่ก็อยู่ประมาณสักสามสิบกิโลนะครับผมเดี๋ยวจะหาแนวทางมาฝากพ่อพ่อแม่แม่ทางบ้านนะครับผมอันนี้ก็ทั้งหมดทั้งมวลนะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ เอฟ ซี เนาะเราก็ไม่รู้จริงนะครับว่ามันจะเข้าหรือมันจะหลุดผมก็เผื่อเทวดาท่านยุให้นะครับยุถูกอย่างนี้เนาะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมรับฟังไลฟ์สดนี้นะครับเป็นเงินฮางของปู่จันมาทำที่ลานพญานาคแม่เบิกทรัพย์นะครับผมเจ็ดสามเก้า เจ็ดสามหกนะครับโอเคครับคลิปไลฟ์สดนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับอีกหนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวไปที่กุฏิเฮียนกันนะครับผมขอบคุณทุกครับผมขอบคุณสำหรับเข้ามารับชมนะครับเนาะ